จำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่ของเราในวันนี้ ศูนย์รายค่ะ ซึ่งเป็นความสุขแล้วก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีสำหรับคนไทยทุกคนในวันนี้นะคะ ที่ไม่มีจำนวนผู้ติดเชื้อในประเทศในวันนี้เลย
นะครับบอกแจกประชาชนชอบช่วยชาติก็ที่ผ่านมาชอบช่วยชาติมันเป็น negative sum game อ่ะ มันเป็นทฤษฎีประชานิยมทำให้ หนี้สาธารณะเพิ่มสูงขึ้นประชาชนโจมตี เพราะถ้ามีแบบนี้ก็ไม่จำเป็นนะจะต้องมีรัฐบาล ใครก็ได้เข้าไปในบริหารเด็กมสามเข้าไปบริหารก็ได้นะไม่ต้องมีคนอย่างพวกคุณมาบริหารหรอกเด็กมสามบริหารก็ได้ ถึงเวลาก็เอาเงินมาแจกเอาเงินมาแจกเนี่ย คุณเห็นการล่มสลายของอาร์เจนตินากรีซเวเนซุเอลาและฟิลิปปินส์หรือไม่ ถ้าไม่รู้ไปศึกษามัน สถานการณ์โควิด สิบเก้า กับเรื่องของการแจกเงินในเรื่องของการท่องเที่ยวมันต่างกันมันแตกต่างกัน สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจฮะที่หุ้นส่วนทำการโหวตกันมาเป็นอันดับหนึ่งคงหนีไม่พ้นเรื่องของ สามพัน บาท นะครับที่จะมีการแจกกันอีกรอบหนึ่งเนื่องจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยบอกว่าจะผุดแพ็กเกจที่สองเป็นกำลังใจปันสุข กระตุ้นเศรษฐกิจ นะครับแต่อย่างไรก็ตามไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะครับว่าวันนี้สถานการณ์โควิด สิบเก้า เป็นอย่างไรแต่ต้องแฮปปี้นะฮะเพราะว่าทุกอย่างมันเริ่มดีขึ้น
จำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่ของเราในวันนี้ ศูนย์รายค่ะ ซึ่งเป็นความสุขแล้วก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีสำหรับคนไทยทุกคนในวันนี้นะคะ ที่ไม่มีจำนวนผู้ติดเชื้อในประเทศในวันนี้เลย แต่อย่างไรก็ตามค่ะ ความสุขนี้เราก็เก็บไว้ในใจค่ะ สิ่งที่ยังคงจะต้องปฏิบัติกันนะคะ ก็คือยังคงจะต้องปฏิบัติตามมาตรการในการป้องกันการติดเชื้อ ไม่ว่าจะเป็นการสวมหน้ากากอนามัย การล้างมือบ่อยๆ แล้วก็การรักษาระยะห่างทางสังคมค่ะ มาที่ภาพรวมของสถานการณ์ในประเทศในวันนี้นะคะ ในวันนี้เรามีจำนวนผู้ป่วยยืนยันสะสมทั้งสิ้น สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ราย เป็นผู้ป่วยที่ติดเชื้อภายในประเทศ สองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ ราย และเป็นผู้ป่วยที่ตรวจพบในสถานที่เฝ้าระวังที่รัฐจัดให้ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด รายค่ะ วันนี้มีอีกหนึ่งข่าวดีนะคะ ก็คือมีผู้ป่วยรักษาหาย แล้วก็กลับบ้านได้เพิ่มขึ้นอีก หก รายค่ะ รวมกลับบ้านได้แล้ว สองพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด ราย ยังคงรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล แปดสิบ ราย และวันนี้ไม่มีเสียชีวิตเพิ่มขึ้นนะคะ คงที่อยู่ที่ ห้าสิบแปด คนค่ะ
มาตรการโควิด สิบเก้า โดยส่วนใหญ่ก็ดีขึ้นตามลำดับนะครับเกิน สิบสี่ วันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเคยเรียนไว้ว่าจะต้องแก้ไขปัญหาภายในประเทศแต่รัฐบาลยังคงจะดึงเกมไป เดี๋ยวก็มาว่ากันอีกคลิปหนึ่งแต่ประเด็นที่น่าสนใจก็คือว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยก็ชงแจกเงินเที่ยวผุดแพ็กเกจนะฮะให้กำลังใจ แล้วก็เที่ยวปันสุขนะครับกระตุ้นสภาวะเศรษฐกิจนะครับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยโดยนาย ยุทธศักดิ์ สุขสอนนะครับผู้ว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยได้มีการเปิดเผยว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหารือกับกระทรวงการคลังได้บทสรุปสองมาตรการกระตุ้นการท่องเที่ยวในประเทศ นะครับระยะเวลาดำเนินการสี่เดือน ระหว่างเดือนกรกฎาคมถึงเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยนำเสนอเข้าสู่คณะกรรมการกลั่นกรองการใช้เงินกู้ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีในสัปดาห์หน้าสำหรับสองแพ็กเกจเพื่อกระตุ้นการท่องเที่ยวไทยนะครับหลังโควิด สิบเก้า ได้แก่แพ็กเกจกำลังใจ เพื่อตอบแทนบุคลากรนะครับปฏิบัติแนวทางการรับมือโควิด สิบเก้า การแพร่ระบาดเช่นอาสาสมัครสาธารณสุขหรืออสมนะครับเจ้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสาธารณสุขตำบล นะครับโรงพยาบาลสตจำนวนหนึ่งล้านนะครับ สองแสนคนโดยสนับสนุนงบประมาณสำหรับการศึกษาดูงาน สามถึงสอง คืน สามวัน สอง คืนโดยผ่าน การนำเที่ยวในประเทศ นะครับสองเที่ยวปันสุข บัตรกำนันดิจิทัลสำหรับการท่องเที่ยวในประเทศต้องเป็นการเดินทางข้ามจังหวัด สำหรับประชาชนทั่วไปที่อายุตั้งแต่ สิบแปด ปี จำนวน สี่ ล้านคนนะครับโดยต้องเปิดลงทะเบียนเพื่อรับสิทธิ์ ซื้อบัตรกำนันนะครับสำหรับค่าห้องพักแล้วก็เมื่อบัตรประชาชนนำบัตรกำนันดังกล่าวไปเช็คอินห้องพัก ทางรัฐบาลจะโอนเงินคืนให้กับประชาชนผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์เพื่อใช้จ่ายนะครับโรงแรมเช่นห้องพักห้องอาหารสปานะครับร้านค้าที่ระลึกต่างๆอย่างไรก็ตามนะครับรายละเอียดของวงเงินยังไม่ได้ข้อสรุปโดยแพ็กเกจแรกคือนะครับแพ็กเกจฟรีเพื่อบุคลากรทางการแพทย์ นะครับซึ่งเป็นวงเงินจะเท่าไหร่ก็ยังไม่ได้ข้อสรุปนะครับส่วนแพ็กเกจที่สองยังไม่ได้ข้อสรุปรัฐบาลจะจ่ายเงินทีเดียวในประมาณ สองถึงสามพัน บาทหรือวงเงินประมาณ แปด พัน ล้านบาทหรือประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านบาทนะครับด้านนายวรมนนะครับแสงสนิทผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังนะครับเปิดเผยว่านะครับได้มีการหารือกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย นะครับถึงมาตรการการกระตุ้นการดูแลท่องเที่ยวคาดว่าจะได้ข้อสรุป ในสัปดาห์นี้นะครับเสนอไปยังคณะกรรมการกลั่นกรองนะครับเงินกู้ตามพระราชกำหนดหรือพรกเงินกู้หนึ่งล้านล้านบาท เนื่องจากมาตรการที่ออกมาต้องใช้งบประมาณในส่วนของการฟื้นฟูจำนวน สี่แสนล้านบาทนะครับ หลังจากนั้นจะเสนอต่อคณะรัฐมนตรีเพื่อนำให้ทันในช่วงไตรมาสที่สามต่อไป หรือในช่วง ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมเป็นต้นไปเนื่องจากมีข่าวออกมาว่าเดือนกรกฎาคมมีวันหยุดยาวซึ่งวันหยุดทดแทนวันสงกรานต์ในเดือนเมษายนนี้ดังนั้นจึงอยากให้มาตรการออกมาในช่วงเวลาดังกล่าวนะครับ ทั้งสองหน่วยงานกำลังทำการบ้านว่าจะดำเนินการอย่างไรนะครับกรณีข่าวที่ภาคเอกชนเสนอให้แจกเงินคนละ สองถึงสามพัน บาท จำนวน สิบ ล้านคนเพื่อนำไปท่องเที่ยวนั้นเรื่องนี้หน่วยงานรู้เรื่องดีสุดเอกชนต้องการอะไรและควรจะดูแลการท่องเที่ยวอย่างไรคือททท.นะครับส่วนกระทรวงการคลังพร้อมพิจารณาเรื่องนี้เพราะเรื่องแจกเงินไม่ใช่ปัญหา <laughs> แต่มาตรการที่ออกมาต้องเป็นมาตรการที่ดีตรงจุดและต้องให้คนไทยเที่ยวได้มากที่สุดอย่างไรก็ตามนะครับข้อเสนอของเอกชนกลุ่มค้าปลีกที่ต้องการฟื้นเรื่องของช็อปช่วยชาติในการนำเงินไปจ่ายใช้จ่ายในเรื่องของสินค้านะครับบริการหัก ลดหย่อนหนี้นะครับบุคคลธรรมดา ห้าหมื่น บาทนั้นต้องพิจารณาก่อนว่าถ้าให้ยดลดหย่อน วงเงินสูงขนาดนั้นจะถูกมองว่าเอื้อเจ้าสัวหรือไม่ นะครับนี่คือเรื่องราวทั้งหมดที่เป็นประเด็นตกลงจะแจก สองถึงสามพัน บาทเนี่ย ชัวร์หรือยังยังไม่ชัวร์ จบหรือยังยังไม่จบตอนนี้ก็จะเสนอต่อคณะรัฐมนตรีว่ายังไง นะครับแต่ สิ่งที่เราเห็นในข่าวนี้คืออะไรเราได้เห็นชั้นความคิด ประชาชนได้เห็นอะไรได้เห็นชั้นความคิดของข้าราชการ นะครับและนักการเมือง ซึ่งนิยมชมชอบในเรื่องของประชานิยมคือการแจกเงินเป็นสำคัญ ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครอง นะครับ ถึงเวลาหรือยังฮะ ที่เราจะต้องแจกเงินอีกผมเรียนตรงๆฮะไม่ใช่แล้วอันเนี้ยคุณเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า นะ ทั้งข้าราชการ ทั้งนักการเมืองที่อยู่ที่กระทรวงการคลังคุณเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า นะครับที่ผ่านมา หลัก นะครับยุทธการที่ชื่อว่าไวรัสพินาศประชาชนพ้นภัยเนี่ยแบ่งเป็นสามยุทธการป้องปรามเยียวยาฟื้นฟู เราผ่านกระบวนการเยียวยามาแล้ว งวดสุดท้ายออกไปแล้ว จบไปแล้วกระบวนการเยียวยา ป้องปรามเราดำเนินการมาตามขั้นตอนกระบวนการทุกประการ จบไปสองขั้นตอนแล้ว ขั้นตอนต่อไปคือกระบวนการฟื้นฟู ความขี้เกียจ ผมใช้คำว่าความขี้เกียจของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยข้าราชการ ใช้วิธีเอาแจกแจกแจกไปเดี๋ยวมันก็ไปเที่ยวเอง ประชาชนมันได้เงินก็ต้องไปเที่ยวบีบให้มันต้องไปเที่ยว มันสะท้อนให้เห็นว่าชั้นความคิดมันคนระดับไหนงั้นหมายความว่าไม่เป็นไรฮะข้าราชการคนไหนหรือว่านักการเมืองคนไหนเลือกตั้งเข้ามาก็ไม่เป็นไรมาแจกเงินฮะเดี๋ยวคนก็ไปแจกเงินเดี๋ยวก็ไปแจกเงินเดี๋ยวก็ไป เงินส่วนนี้มาจากไหนเงินกู้หนึ่งล้านล้านคือเงินในอนาคต ใครเป็นคนเสนอให้ทำเงินกู้หนึ่งล้านล้านผมนี่แหละเป็นคนเสนอและหุ้นส่วนเนี่ยนำไปปฏิบัติ และเงินกู้หนึ่งล้านล้านมันจะต้องเข้าสู่กระบวนการอะไรฟื้นฟู และกระบวนการเยียวยาประเทศ ตอนนี้กระบวนการเยียวยาเราทำไปแล้ว กระบวนการฟื้นฟูเนี่ยเราเอามาจากไหนเราเอามาจากกระทรวงทบวงกรมต่างๆก็รวมเป็น หนึ่งจุดเก้าหนึ่ง ล้านล้านบาทนี่ไง นะผ่านสภาผู้แทนราษฎรไปแล้วออกพระราชกำหนดไปแล้วประกาศใช้ดำเนินการไปแล้ว นะครับ ผมได้เขียนยุทธการที่ชื่อไวรัสพินาศประชาชนพ้นภัยได้วางระยะสั้นระยะกลางระยะยาวไว้แล้ว อธิบายเรื่องของการท่องเที่ยวไว้แล้ว ถ้าไม่แจกล่ะจะทำยังไง นะครับ นั่นคือประเด็นที่หนึ่ง สองบุคลากรทางการแพทย์ บุคลากรทางการแพทย์ควรจะรับโบนัสแจกฟรีไปเที่ยวหรือเปล่า ผมเรียนหุ้นส่วนนะฮะบุคลากรทางการแพทย์เป็นส่วนหนึ่ง เป็นส่วนหนึ่งเท่านั้น ที่ช่วยกันในการแก้ปัญหาไขปัญหาโควิด สิบเก้า แต่ไม่ได้เป็นทั้งหมดนะเหมือนนิ้วอ่ะ สิบนิ้วเนี่ย มันก็มีนิ้วหนึ่งเท่านั้นนะที่ช่วยกันแต่ไม่ไม่ได้หมายความว่าไม่จำเป็นต้องมีจำเป็นต้องมีแต่ก็เป็นนิ้วหนึ่งเท่านั้น บุคลากรทางการแพทย์ก็เป็นเหมือนนิ้วหนึ่งนิ้วนะเท่านั้นนะ ทุกนิ้วมีความสำคัญหมดถ้าคุณแจกบุคลากรทางการแพทย์คุณก็อย่าลืมแจกตำรวจแจกทหาร แจกข้าราชการพลเรือนแจกกำนันผู้ใหญ่บ้านแจกอสมด้วย เพราะเขาตั้งด่านเขาเหนื่อยเขาเหน็ด ก็ go so big ไปกันใหญ่ลองแจก ให้กับบุคลากรทางการแพทย์ว่าเอาไปเที่ยวดิเดี๋ยวคุณจะเจออะไรอื่นตามมาเคยคิดสิ่งนี้บ้างไหมมันเห็นชั้นความคิดมนุษย์ไหม นี่คือสิ่งแรก สิ่งที่สอง นะครับบอกแจกประชาชนชอบช่วยชาติก็ที่ผ่านมาชอบช่วยชาติมันเป็น negative sum game อ่ะ มันเป็นทฤษฎีประชานิยมทำให้ หนี้สาธารณะเพิ่มสูงขึ้นประชาชนโจมตี เพราะถ้ามีแบบนี้ก็ไม่จำเป็นนะจะต้องมีรัฐบาล ใครก็ได้เข้าไปในบริหารเด็กมสามเข้าไปบริหารก็ได้นะไม่ต้องมีคนอย่างพวกคุณมาบริหารหรอกเด็กมสามบริหารก็ได้ ถึงเวลาก็เอาเงินมาแจกเอาเงินมาแจกเนี่ย คุณเห็นการล่มสลายของอาร์เจนตินากรีซเวเนซุเอลาและฟิลิปปินส์หรือไม่ ถ้าไม่รู้ไปศึกษามัน สถานการณ์โควิด สิบเก้า กับเรื่องของการแจกเงินในเรื่องของการท่องเที่ยวมันต่างกันมันแตกต่างกัน เห็นอะไร คือไปจับสถานการณ์เป็นหลักแล้วก็ทำ วิธีการล่ะไอ้วิธีการที่เอาเงินไปแจกจะแจกได้ชอบช่วยชาติโอ้ยมันประสบความสำเร็จเป็นแนวคิดของไอ้สี่กุมารสี่กุมารอยู่ไม่ได้เนี่ย นั่นหมายความว่าต่อไปเนี่ยจะต้องปรับนะ การท่องเที่ยวโดนแน่ๆ นะสะท้อนให้เห็นว่าชั้นความคิดผู้บริหารเหนื่อยหนักลำบาก นะ เห็นเรื่องอะไรกระทรวงการคลัง เห็นป่ะโหที่ผ่านมาผู้บริหารแจกจะแจกอีกแล้ว คำถามคือเอาเงินมาจากไหนเอามาจากเงินกู้เงินกู้ที่ปัจจุบันนี้เป็นเงินเอามาจากไหนเป็นเงินอนาคต ถ้าคุณยังทำแบบนี้ต่อไป ถ้ารัฐบาลไม่เปิดคาสิโน ไม่เปิดหวยออนไลน์ สิ่งที่ตามมาคือแวตจะเพิ่มสูงขึ้นการเก็บภาษีจะเพิ่มสูงขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่รู้จะพอหรือเปล่าใช้หนี้ห้าสิบปีถึงร้อยปีจะจบหรือเปล่าก็ยังไม่รู้อีกไกลเลยล่ะ คุณยิ่งไปเล่นเกมแบบนี้ยิ่งทำร้ายคนไทยทำร้ายประเทศไทยทำร้ายประชาชนอย่างพวกผม ผมเป็นประชาชนคนธรรมดาไม่ได้เป็นข้าราชการข้าราชการกำลังทำร้ายประชาชนนักการเมืองกำลังทำร้ายประชาชน ควรจะรู้ด้วยนะนี่ผมพูดในนามของประชาชน ทำยังไงล่ะเรื่องของการท่องเที่ยว ผมเคยเรียนอธิบายเขียนเป็นบทความไว้แล้ว การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยต้องทำเป็นสามรูปแบบเป็นแพ็กเกจที่สมบูรณ์ ประกอบไปหนึ่งการบินไทย คุณต้องไปจอยกับการบินไทย สอง คุณต้องไปจอยกับโรงแรมการโรงแรมสามคุณต้องไปดูแลเรื่อง เรื่องของสถานที่ท่องเที่ยวต้องทำเป็นสามแพ็กเกจ แล้วสามแพ็กเกจนี้คุณทำยังไงฮะ ถ้าในประเทศ คุณทำสามแพ็กเกจให้ถูกคนยังไงก็ออกเพราะอะไรมันเครียด ยังไงก็ต้องไป กระตุ้นเรื่องของการประชาสัมพันธ์ซึ่งไม่จำเป็นจะต้องใช้เงินเป็นพันๆเป็นหมื่นๆล้านเลย คนไงก็ไป คุณจัดแพ็กเกจให้ดี นะครับ จัดชุดความคิด การโปรโมชั่นให้ดี ถ้ามี การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยและมีกระทรวงการคลังไว้เพื่อแจกแล้วจะมีไว้ทำไมอ่ะไม่จำเป็นเราเลิกการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยไปเลยไม่จำเป็นต้องมี หัวใจสำคัญในเชิงยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองที่เราดำเนินอยู่คือตอนนี้คือยุทธการไวรัสวินาศประชาชนไปกระบวนการฟื้นฟูคือจะต้องฟื้นฟูด้วยตัวของมันเอง หนึ่งให้ความรู้ สร้างมูลค่าเพิ่ม นะครับกับสินค้าของเกษตรกรที่มีอยู่ สองสร้างงาน สร้างงานขุดคอกขุดรอกห้วยหนองคลองบึงให้คนที่ตกงานกลับไปทำงานยังต่างจังหวัดเอาคนคืนถิ่น สามเรื่องของการกระตุ้นการท่องเที่ยวการกระตุ้นการท่องเที่ยวคุณต้องไปเริ่มที่แพ็กเกจการบินไทยนะครับโรงแรมร้านอาหารแล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวมันต้องผนวกบวกเป็นก้อนเดียวกันแล้วมันถึงจะดำเนินเดินไปได้ ไม่ใช่อะไรก็แจกอะไรก็แจกอะไรก็แจก ที่ผ่านมาตลอดระยะเวลากว่าหกปี ในการรัฐบาลในการบริหารของรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์ที่มีสี่กุมารเนี่ยไอ้หลักคิดแจกเงินเนี่ย ปรากฏว่าทำให้ประเทศไทยต้องไปกู้ยืมญี่ปุ่นมากกว่า สามจุดสาม ล้านล้านบาททราบกันหรือเปล่า และที่สำคัญเนี่ย ก็คือว่ามันจะเป็นหนี้กันอีกหลายชั่วโคตรชั่วลูกชั่วหลานเลย คิดกันเปล่า และทฤษฎีนี้มาจาก นักเศรษฐศาสตร์ของประเทศอังกฤษอังกฤษมันยังไม่ใช้เลย และมีประเทศบ้าบอคอหัก ที่เขาเอาไปใช้หลายประเทศสุดท้ายเจ๊งหมด และผมเรียนย้ำว่าเจ๊ง ประเทศจะพัง ยกเว้นแต่สถานการณ์โควิด สิบเก้า มันต่างกันประชาชนเดือดร้อนจริงจำเป็นต้องใช้ อันนี้จะแจกอีกแล้ว บ้าเปล่า เป็นหลักคิดที่ผิดนะ ไม่รู้ใครคิดนะ ผมไม่ได้หมายถึงคนที่ให้สัมภาษณ์นะหมายถึงว่าใครคิดหลักคิดนี้ก็แล้วแต่เดินเกมให้เดินเป็นหลักคิดที่ผิดและเห็นถึงชั้นความคิดของคนเหล่านี้ แล้วคิดง่าย ทำง่ายเอาสะดวกตัวเองว่าไม่ต้องไปลำบากไม่ต้องไปประชาสัมพันธ์ไม่ต้องไปอะไรมากมายไม่ต้องจอยเวนเจอร์กับประเทศไหน คิดเฉพาะปัจจัยภายในให้คนเที่ยวภายในแจกเงินลูกเดียว ปัจจัยภายนอกไม่ต้องคิดผมบอกไปแล้วนะทั้งปัจจัยภายในปัจจัยภายนอกเนี่ยผมวางกรอบเวลาให้แล้วนะหุ้นส่วนวางกรอบเวลาให้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะว่ามันต้องเมื่อไหร่กรกฎาต้องทำอะไรเมษาต้องทำอะไรพฤษภาต้องทำอะไรมิถุนาต้องทำอะไรกรกฎาต้องทำอะไรนะแล้วก็กันยาตุลาต้องสิงหากันยาตุลาต้องทำอะไรบอกหมดแล้ว นะครับแต่ตอนนี้พอชงไป ชงให้ไปคิดคิดออกมาเสร็จเออนะผมปวดหัวแทน พลเอกประยุทธ์ โอ้มีลูกน้องแบบนี้เหนื่อย นะก็เรียนย้ำนะฮะ ปัจจัยภายในต้องทำแพ็กเกจ นะครับปัจจัยภายนอกนะครับทำโครงการที่เหมือนกับทัวร์ศูนย์เหรียญ นะไปช่วยลดซับนะครับเรื่องของเที่ยวบินของการบินไทยไกลขึ้นการบินไทยมาจะได้เที่ยวฟรีจะได้ลดตั๋วเครื่องบินอะไรก็แล้วแต่แล้วบินมาแล้วเอาเงินส่วนนี้ไปซับการบินไทยพอไปซับการบินไทยเนี่ยไม่จำเป็นนะที่รัฐจะต้องไปอุดหนุนอะไรเพิ่มเติมซับการบินไทยด้วยของตั๋วเครื่องบินเนี่ยคนเข้ามาเที่ยวก็ในราคาถูกซึ่งมันเป็นเรื่องในอนาคตที่ต้องทำนะก็ประสานกันเรื่องของสถานที่ท่องเที่ยวโรงแรมที่พักอาหาร นะครับการท่องเที่ยวเป็นผู้อำนวยความสะดวกนะครับส่วนนักลงทุนที่ผมบอกไว้แล้วนักลงทุนที่เดินทางเข้ามาเนี่ย นะครับลงทุนในประเทศไทยรัฐบาลต้องให้การสนับสนุนฮะเลิกไอ้ ไอ้เล่มโดงเล่มแดงเนี่ยที่ไปแบ็คลิสต์เขาเนี่ยยกเลิกแบ็คลิสต์ทั้งหมดให้คนเหล่านี้เข้ามาลงทุนในประเทศไทย นะครับเพราะที่ผ่านมามี ข้าราชการตำรวจบางกลุ่มไปเรียกรับเงินในเรื่องของ การคนที่จะเข้ามาลงทุนในประเทศไทยเรียกว่ากรีนการ์ดที่จะเข้ามาลงทุนในประเทศไทยไปเรียกเงินเรียกทองเขาจนเขาไม่กล้าเข้ามาลงทุนในประเทศไทยอันนั้นสิ่งนี้ที่รัฐบาลจะต้องดำเนินการนะครับการแจกเงินลักษณะเช่นนี้เป็นสิ่งที่ถูกไหมเป็นสิ่งที่ไม่ถูก เป็นสิ่งที่อันตรายและก็จะสร้างปัญหาให้กับประเทศไม่ใช่สร้างปัญหาให้กับรัฐบาลเท่านั้น ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
ลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ
ถ้ามีใครสั่งเธอให้หยุดหายใจ ขอได้โปรดเอาชีวิตฉันแทนเธอ ได้ไหม จะไม่ยอมให้ใครคิดพรากเธอไป ฉันยอมตายแทนได้ถ้าเป็นเธอ เราจะผ่านมันไปด้วยกัน แม้ว่ามันจะไม่มีวันพรุ่งนี้ ฉันจะโอบกอดเธอไว้ทุกนาทีทุกลมหายใจ ที่มีไม่ห่างเธอ จับมือฉันไว้ จ้องตาฉันไว้ ให้นาน เท่านาน จนเรา ก้าวผ่าน วันคืนอันโหดร้าย กอดคอฉันไว้ หลับตา ให้เห็น เรื่องราวที่ยิ่งใหญ่ จดจำทุกสิ่ง ที่ดีที่สุด ในหัวใจ ไม่ปล่อยเธอให้จากไป เราจะผ่านมันไปด้วยกัน แม้ว่ามันจะไม่มีวันพรุ่งนี้ ฉันจะโอบกอดเธอไว้ทุกนาที ทุกลมหายใจที่มีไม่ห่างเธอ จับมือฉันไว้ จ้องตาฉันไว้ ให้นานเท่านาน จนเราก้าวผ่าน คืนวันอันโหดร้าย กอดคอฉันไว้ หลับตา ให้เห็น เรื่องราวที่ยิ่งใหญ่ จดจำทุกสิ่ง ที่ดีที่สุด ในหัวใจ จับมือฉันไว้ จ้องตาฉันไว้ ให้นานเท่านาน จนเราก้าวผ่าน คืนวันอันโหดร้าย กอดคอฉันไว้ หลับตา ให้เห็น เรื่องราวที่ยิ่งใหญ่ จดจำทุกสิ่ง ที่ดีที่สุด ในหัวใจ ไม่ปล่อยเธอให้จากไป ไม่ปล่อยเธอให้จากไป ไม่ปล่อยเธอ ให้จากไป
สำหรับหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook ทาง YouTube นะฮะสำหรับทาง YouTube ก็สามารถที่จะกด ติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะฮะใต้คลิปแล้วก็ทาง YouTube เรานอกจากจะมีทางช่อง Vihok News แล้วนะฮะคลิปเก่าๆจะไปอยู่ในช่อง วิหก Time นะครับส่วนทาง Facebook นะครับสามารถติดตามได้ในฝั่งของ เพจเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาแล้วก็ Vihok News นะครับก็สามารถติดตามคลิปใหม่ๆได้ด้วยการกดกระดิ่งนะฮะกดไลฟ์นะครับถ้ากดกระดิ่ง ตรงบริเวณคลิปก็จะสามารถรับชมคลิปใหม่ๆได้ทันทีฮะสำหรับใครยังไม่ได้เข้ากลุ่ม ไลน์นะฮะของ วี หก ก็สามารถเข้าได้นะฮะ แอท วี หก News ครับ